สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whispers from the Stars Podcast ที่จะพูดคุยเรื่องชีวิตพลังงาน ผ่านเสียงของจักรวาล ดิฉันชื่อยิ้ม ผู้ก่อตั้ง Smiley Fortune ไม่ใช่แม่หมอ ไม่ใช่นักพยากรณ์ แต่เป็นเพื่อนและที่ปรึกษาทางพลังงาน ที่จะนั่งคุยกับคุณ และใช้พลังงานของดวงดาว ช่วยให้คุณเป็น the best version ของตัวคุณเองค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังงานของราศีพฤษภ แล้วก็ขอสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกคนด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ ราศีพฤษภตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตก ก็คือคนที่เกิดวันที่ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม ตัวดิฉันเองก็เป็นชาวราศีพฤษภเช่นเดียวกันค่ะ พฤษภเป็นราศีที่หลายคนมองว่าเรียบง่าย แต่จริงๆแล้วซ่อนความลึก ความมั่นคง และการเป็นตัวของตัวเองไว้แนบแน่นมากค่ะ ใครที่มี Sun Moon หรือ Rising ในราศีพฤษภ หรือแม้แต่ใครที่ชีวิตในช่วงนี้รู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตให้มันช้าลง อยากจะมีพื้นที่ที่แบบ เราได้สูดหายใจให้ลึกขึ้น ชีวิตมีความเรียบง่ายและไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ คุณก็อาจจะอยู่ในพลังของราศีพฤษภโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ ราศีพฤษภคืออะไร เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปด้วยกันค่ะ สัญลักษณ์ประจำราศีพฤษภคือวัว ซึ่งสื่อถึงพลังแห่งความแข็งแกร่งและความมั่นคงของราศีนี้ ราศีพฤษภเป็นราศีลำดับที่2ของจักรราศี อยู่ในธาตุดิน และมีคุณสมบัติแบบคงที่หรือ fix ซึ่งหมายถึงลักษณะที่เสถียร ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย ดาวปกครองของราศีพฤษภคือดาวศุกร์ค่ะ ทำให้พลังงานหลักของราศีนี้เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับความรัก ความงาม และความพึงพอใจทางโลกีเป็นสำคัญค่ะ คนที่เกิดในราศีพฤษภมักมีนิสัยแบบธาตุดิน คือมีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ติดดินค่ะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความแน่วแน่ในการตัดสินใจ และมีความมุ่งมั่นต่อสิ่งที่ทำอยู่สูงมากๆค่ะ ธีมชีวิตที่สำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ย พวกเขามักจะแสวงหาความมั่นคงและความปลอดภัย เพราะพวกเขาชื่นชอบความสบายกายและก็ความสบายใจค่ะ ชาวราศีพฤษภรักความเรียบง่าย แต่ก็ชอบความหรูหราเล็กๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อร่อย การมีทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคง หรือสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและปลอดภัย อีกด้านหนึ่งเนี่ย ชาวราศีพฤษภขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีความดื้อรั้นนะคะ เมื่อยึดติดกับสิ่งใดแล้วเนี่ยก็มักจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายๆ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว ชาวราศีพฤษภมักจะมีความอ่อนโยน สุขุม แล้วก็อดทนกับคนรอบข้างค่ะ พวกเขาเป็นมิตรแล้วก็น่าเชื่อถือ แล้วก็มักจะเป็นที่พึ่งพิงให้กับผู้อื่นได้ด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีความเสมอต้นแล้วก็เสมอปลายนั่นเองค่ะ พลังงานของชาวราศีพฤษภโดดเด่นที่ความจริงจังนะคะ แล้วก็ความมั่นคง ส่วนคุณสมบัติประจำราศีเนี่ยที่ส่งผลให้พวกเขามีความเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็มุ่งมั่นต่อเป้าหมายแบบไม่สั่นคลอนเลย ธีมชีวิตของชาวราศีพฤษภก็มักจะเกี่ยวข้องกับการสร้างความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเพลิดเพลินไปกับสิ่งดีๆ ในโลกแห่งวัตถุค่ะ บุคลิกภาพของคนที่มี Sun Moon และ Rising อยู่ในราศีพฤษภเป็นยังไง แม้ว่าคนที่จะมีตำแหน่งดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือลัคนาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยจะสะท้อนพลังงานพื้นฐานแบบเดียวเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือความจริงจังมั่นคงแล้วก็พึ่งพาได้ แต่ว่าลักษณะของการแสดงออกเนี่ยมันก็จะต่างกันไปตามตำแหน่งของราศีนะคะ ตาม birth chart ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีจุดร่วมที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ยจะปรารถนาความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินหรือความรักนะคะ แต่ว่า birth chart ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยของบุคลิกที่แตกต่างกันไปค่ะ คนที่มีพระอาทิตย์นะคะในราศีพฤษภหรือว่า Sun ในราศีพฤษภนะคะ แกนบุคลิกภาพของคนที่มีดวงอาทิตย์อยู่ในราศีนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องความสุขทางโลกแล้วก็ความมั่นคงนะคะ พวกเขามักจะรักความสบาย ความ comfy ชอบบ้านที่ใหญ่นะคะ ชอบโซฟาที่มันนุ่มมันสะดวกสบายนะคะ ชอบการแบบเดินทางที่มันง่ายดายนะคะ ชอบวิถีชีวิตที่มันสะดวกสบายสำหรับพวกเขานะคะ พวกเขาเนี่ยมีความรักศิลปะดนตรีของสวยงาม แล้วก็ชีวิตที่รายล้อมไปด้วยความรื่นรมย์ คนที่มี Sun ในราศีพฤษภเนี่ยมักจะมุ่งเน้นความมั่นคงทางด้านฐานะและความปลอดภัยในชีวิตเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเขาพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งความมั่นคงนั้นนะคะ แล้วก็บ่อยครั้งเลยที่พวกเขาจะถูกมองว่าขี้เกียจเมื่อเขาทำสิ่งที่ตัวเขาไม่ได้รัก แต่ถ้าเป็นสิ่งที่พวกเขาหลงใหลเนี่ยจะทุ่มเทเกินร้อยนะคะ พวกเขาชอบความหรูหราในระดับที่พอดีนะคะ ไม่หวือหวาจนเกินไปนะคะ แค่พอได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ไม่ลำบากนะคะ และพวกเขาเนี่ยมีความอดทนสูงในการไล่ตามเป้าหมายระยะยาวของตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งนะคะตัวยิ้มเองเนี่ยก็เป็นคนที่มี Sun อยู่ในราศีพฤษภเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรสะดวกสบายจริงๆด้วยค่ะ คือบ้านเนี่ยต้องมีความเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ในใกล้แหล่งที่เราสามารถไปซื้อของได้ง่ายนะคะ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยชอบความปลอดภัยมากๆนะคะ เป็นคนที่ถ้าอยู่ในที่ที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ จะนอนไม่หลับ เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะที่จะต้องแบบมีบ้านที่คอมฟี่แล้วก็มีแอเรียที่ปลอดภัยนะคะ ต่อไปคนที่มีมูลหรือว่าดาวจันทร์ในราศีพฤษภ คนที่มีดวงจันทร์อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยจะมีโลกอารมณ์ที่ค่อนข้างหนักแน่นและสงบเยือกเย็นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีธาตุดินนะคะ แสดงว่าภายในใจเนี่ยก็มักจะต้องการความมั่นคงทางอารมณ์ที่สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีดาวจันทร์อยู่ในราศีพฤษภจึงมักมองหาความสัมพันธ์หรือสภาพแวดล้อมที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็คุ้นเคยนะคะ จะชอบมองหาคนที่เป็นเหมือนบ้านทางใจให้เรานะคะ คนที่เราอยู่แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้นะคะ พวกเขาเนี่ยจะไม่ชอบความรักหรือชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ และจะไม่ยอมทนกับความสัมพันธ์แบบเล่นๆหรือไม่จริงจังเด็ดขาดนะคะ ชาวมูลในราศีพฤษภเนี่ยให้ความสำคัญกับความสม่ำเสมอและความอดทน ทั้งในการสร้างความสัมพันธ์และการสร้างฐานะการงานค่ะ พวกเขาจะรู้สึกเติมเต็มทางใจ เมื่อเห็นชีวิตตัวเองเนี่ยก้าวหน้าไปทีละก้าวอย่างมั่นคงค่ะ เช่นการทำงานที่มีความมั่นคงยาวนานนะคะ รายได้ที่มีความเติบโตแบบสม่ำเสมอหรือว่าสามารถเก็บออมได้นะคะ แล้วก็พวกเขาให้ความสำคัญกับการตัดสินใจทางการเงินที่รอบคอบนะคะ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คนที่ดาวจันทร์ในราศีพฤษภมีความสุขได้เนี่ยก็คือความสำเร็จที่ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จับต้องได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่มี Rising ในราศีพฤษภนะคะ หรือว่าคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ ก็พวกเขาเนี่ยจะแสดงภาพลักษณ์ภายนอกที่สะท้อนพลังของราศีนี้อย่างชัดเจนเลยค่ะ บุคลิกของพวกเขานะคะ จะมีความหนักแน่นสุขุมนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่เหมือนจับต้องได้ค่ะ เป็นคนจริงใจนะคะ จริงจังนะคะ เราสามารถแบบเจอคนคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ดูพึ่งพาได้นะ ดูมีเสน่ห์ใจนะคะ ก็พลังของดาวศุกร์เนี่ยจะส่งผลให้คนที่มี Rising หรือลัคนาราศีพฤษภมีรูปลักษณ์หรือบุคลิกที่น่าดึงดูดใจค่ะ พวกเขาจะมีเสน่ห์แบบอบอุ่นนะคะ เช่น ยิ้มแย้มแจ่มใส มีน้ำเสียงที่นุ่มนวลนะคะ ดูเข้าถึงง่ายค่ะ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือที่จะดึงดูดผู้คนให้เข้าหาพวกเขาด้วยค่ะ พวกเขานะคะ มักจะมีท่าทีที่ใจเย็น มั่นคง แล้วก็เป็นกันเอง ทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกไว้วางใจที่จะพึ่งพาพวกเขาได้ง่ายๆค่ะ นอกจากนี้คนที่มีลัคนาในราศีพฤษภยังมีแววของความขยันแล้วก็ภักดีต่อสิ่งที่ทำค่ะ เพราะว่า พวกเขามองเห็นคุณค่าในการทำงานหนักเพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงของตัวเองค่ะ จึงมักจะถูกมองว่าเป็นคนที่แบบ มีความสามารถนะคะ มีของอะไรบางอย่างค่ะ ตั้งแต่แรกเห็นเลย นั่นก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆนะคะของผู้ที่มี Sun Moon Rising ในราศีพฤษภนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาพูดถึงดาวประจำราศีของพฤษภนะคะ หรือว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ที่ เป็นดาวเคราะห์ที่ปกครองราศีพฤษภกันบ้างค่ะ ในทางโหราศาสตร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะหมายถึงความรักความโรแมนติก ความสุนทรีนะคะ แล้วก็คุณค่าของทางวัตถุ ดังนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้รับอิทธิพลของพลังงานดาวศุกร์อย่างเต็มที่ ส่งผลให้นิสัยหรือลักษณะหลายอย่างเนี่ยโยงใยกับเรื่องพวกนี้ได้โดยตรงเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ความรักความสวยงามและความสุนทรีค่ะ ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยชาวพฤษภมักมีสายตาที่ชื่นชมความงามรอบตัวนะคะ มีรสนิยมในทางศิลปะและดนตรีที่ดีค่ะ พวกเขาจะชอบเสพงานศิลป์ แฟชั่น หรือสิ่งสวยๆงามๆที่ทำให้รู้สึกเพลิดเพลินใจค่ะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีความเป็นศิลปินอยู่เงียบๆนะคะ ชอบดื่มด่ำกับประสบการณ์ที่กระตุ้นประสาทสัมผัสทั้ง 5 เช่น อาหารที่มีรสเลิศ ดนตรีที่ไพเราะนะคะ หรือบรรยากาศโรแมนติกใต้แสงเทียนนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะสะท้อนความเป็นคนธาตุดินนะคะ ที่จะชอบประสบการณ์ที่จับต้องได้ทั้งทางกายแล้วก็ทางอารมณ์นั่นเองค่ะ แนวทางความรักและความสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความรักนะคะ ชาวราศีพฤษภจึงเป็นราศีที่โรแมนติกแล้วก็จริงจังกับความรักมากๆค่ะ พวกเขาให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และความมั่นคงในความสัมพันธ์มาก ชาวราศีพฤษภชอบความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่แน่นแฟ้นค่ะ ไม่ชอบความรักที่เป็นเกมหรือว่าเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่าความรักที่มันหวือหวาแต่เหมือนเป็นภาพลวงตาค่ะ เมื่อรักใครพวกเขาก็มักจะทุ่มเทและภักดี พร้อมจะดูแลเอาใจใส่อีกฝ่ายอย่างเต็มที่ ทั้งทางอารมณ์และทางกายค่ะ เช่น พวกเขามักจะชอบการสัมผัสนะคะ การกอดนะคะ เป็นภาษาที่ชาวพฤษภเนี่ยมักจะใช้แสดงความรู้สึกค่ะ หากคุณนะคะคบกับชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณจะได้รับความรู้สึกมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยทางอารมณ์ค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างคุณในยามทุกข์และสุข ที่สำคัญนะคะ ชาวราศีพฤษภชอบความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ค่ะ หากใครที่เดทกับราศีพฤษภอยู่นะคะ ก็ให้คุณได้มั่นใจนะคะว่าคุณควรจะเทคแคร์เอาใจใส่เขาอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ ค่านิยมในเรื่องการเงินและวัตถุ ดาวศุกร์เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินแล้วก็เงินทอง ดังนั้นอีกด้านหนึ่งของชาวพฤษภเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเรื่องการเงินและสิ่งของที่จับต้องได้ พวกเขาปรารถนาความมั่นคงทางการเงินอย่างแรงกล้า แล้วก็มีนิสัยระมัดระวังและวางแผนการเงินเก่งค่ะ ชาวราศีพฤษภมักเก็บออมหรือเลือกลงทุนในสิ่งที่ให้ผลระยะยาว เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะ พวกเขาจะไม่ชอบการเทรดหุ้นระยะสั้นๆนะคะ หรือลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ ชาวราศีพฤษภจำนวนมากจึงมักประสบความสำเร็จในการสร้างฐานะหรือสะสมทรัพย์สิน เพราะพวกเขาเนี่ยมีทั้งความขยันอดทนและรู้คุณค่าของเงินทองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ด้วยความที่พวกเขาเนี่ยรักความสบายและก็ชอบของสวยงาม เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะตามใจตัวเองกับการใช้เงินซื้อความสุขส่วนตัวอยู่บ้างค่ะ เช่นการซื้ออาหารดีๆ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ หรือของแต่งบ้านที่ทำให้พวกเขารู้สึกมีความสุขค่ะ แต่ทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบของการวางแผนเสมอค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ พลังของดาวศุกร์เนี่ยก็หล่อหลอมให้พฤษภเป็นคนโรแมนติกนะคะ รักสงบ รักสวยรักงาม แล้วก็มองหาความสุขจากโลกวัตถุได้อย่างสมดุลค่ะ ชาวราศีนี้นะคะก็จึงมีด้านที่อ่อนโยนทางความรักนะคะ และด้านที่เป็นนักสะสมทรัพย์สินเพื่อความมั่นคงในชีวิตควบคู่กันไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างบุคคลที่สะท้อนพลังงานของราศีพฤษภกันบ้างค่ะ ก็เพื่อให้เห็นภาพพลังของชาวราศีพฤษภได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คือตัวอย่างบุคคลที่มีชื่อเสียงค่ะ อาจจะมี Sun Sign นะคะ อยู่ในราศีพฤษภค่ะ คนแรกนะคะคือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ค่ะ ทรงประสูติเมื่อวันที่ 21 เมษายน พระองค์เนี่ยเป็นชาวราศีพฤษภอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าพระองค์ทรงครองราชย์อย่างยาวนานด้วยความมั่นคงแน่วแน่นะคะ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความเสถียรและความอดทน ในยามที่โลกต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลง พระราชจริยวัตรที่งามสง่าแต่ก็เรียบง่ายของพระองค์นะคะ ลองไปดูได้เลยค่ะ พระองค์เนี่ยจะฉลองพระองค์สีสดใสนะคะ แล้วก็จะมีโปรดมีกระเป๋าถือนะคะ คู่พระวรกายนะคะ แล้วก็ช่วยสะท้อนรสนิยมของพฤษภนะคะ ที่รักความคลาสสิกและก็ความมั่นคงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อไปคนที่2นะคะ เดเวน จอห์นสัน หรือว่า The Rock นั่นเองนะคะ เขาเกิดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ ปีพ.ศ. 1972 ค่ะ เขาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังค่ะ เขาเนี่ยเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงความอุตสาหะและความมานะบากบั่นได้อย่างชัดเจนค่ะ จากเส้นทางชีวิตของเขาที่ก้าวข้ามจากวงการกีฬาเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เขาเนี่ยเป็นตัวอย่างของพลังพฤษภนะคะ หรือว่าวัวที่ทั้งแข็งแกร่งทางกายนะคะ แล้วก็มีความแน่วแน่ทางจิตใจค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาประสบความสำเร็จในระดับโลกนะคะ แล้วก็ ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ เขายังคงพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของชาวพฤษภอย่างลงตัวค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขายังทุ่มเทให้กับครอบครัวของเขานะคะ เราจะเห็นเขาเนี่ยโพสต์ Instagram หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเกี่ยวกับลูกสาวของเขาค่ะ เขาเนี่ยมีมุมที่เป็นผู้ชายอบอุ่นนะคะ เป็นคุณพ่อที่รักครอบครัวนะคะ ทำให้แฟนๆทั่วโลกเนี่ยยกย่องในความทุ่มเทแล้วก็ความน่าเชื่อถือของเขาค่ะ คนสุดท้ายนะคะ เป็นนักร้องในดวงใจของดิฉันเองนะคะ นั่นก็คืออเดลค่ะ นักร้องนักแต่งเพลงชาวอังกฤษ เธอเป็นเจ้าของเสียงร้องอันทรงพลังนะคะ แล้วก็กินใจมากๆนะคะ เธอเกิดวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ ปี 1988 ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเป็นชาวราศีพฤษภโดยกำเนิดค่ะ ว่ากันว่านะคะ ราศีพฤษภเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับอวัยวะลำคอแล้วก็เสียงร้องโดยตรงค่ะ ก็ไม่มีใครที่จะสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีไปกว่าอเดลนะคะ เธอมีเสียงร้องที่สะกดใจคนฟังทั่วโลกเลยค่ะ นอกจากพรสวรรค์ด้านเสียงร้องที่โดดเด่นแล้วนะคะ เส้นทางอาชีพของอเดลเนี่ยยังแสดงถึงความสุขุมรอบคอบและยึดมั่นในคุณภาพนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยออกอัลบั้มใหม่อย่างไม่เร่งรีบนะคะ แล้วก็เน้นผลงานที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนชาวพฤษภที่ทำอะไรสักอย่างนะคะ ที่ค่อยๆบิวค่อยๆทำนะคะ อย่างใจเย็นแต่ว่าสม่ำเสมอและมั่นคงค่ะ รวมไปถึงความจริงใจในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านบทเพลงนะคะ แต่ละเพลงของเธอลุ่มลึกแล้วก็หนักแน่นนะคะ ส่งผลให้ผู้ฟังเข้าถึงอารมณ์ได้อย่างเต็มที่ ก็ตัวอย่างของบุคคลเหล่านี้นะคะ ช่วยยืนยันภาพลักษณ์ของชาวราศีพฤษภได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงหนักแน่นแบบพระราชินีอลิซาเบธที่2นะคะ ความมุมานะและทรหดอดทนแบบ The Rock นะคะ หรือความสุนทรีนะคะ แล้วก็พลังเสียงอันนุ่มนวลนะคะ แบบอเดลนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ล้วนสะท้อนคุณสมบัติของวัวแห่งจักรราศีหรือว่าพฤษภในแนวทางที่แตกต่างกันออกไปได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับการดูแลตัวเองสำหรับคนที่มีพลังงานแบบพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นผู้ที่มีพลังงานที่ต้องการการพักผ่อนนะคะ ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม การพักผ่อนที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยจะส่งเสริมความสมดุลและความสุขให้กับคนที่มีพลังของราศีนี้ค่ะ สภาพแวดล้อมเนี่ยมีผลมากๆเลยนะคะ ของอารมณ์ของชาวพฤษภค่ะ ถ้ามีการจัดบ้านหรือห้องให้มีบรรยากาศอบอุ่นน่าอยู่นะคะ จะช่วยเติมพลังให้ชาวราศีพฤษภได้ดีค่ะ เช่นตกแต่งมุมโปรดด้วยเทียนหอมดอกไม้ ผ้าห่มนุ่มๆนะคะ หนังสือหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นั่งสบายนะคะ เพื่อให้พื้นที่นั้นเนี่ยกลายเป็น safe zone สำหรับการพักใจและกายอย่างแท้จริงค่ะ ห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นที่สงบและมีความงามตามรสนิยมของตัวเองนะคะ จะเป็นแหล่งชาร์จพลังชั้นเยี่ยมสำหรับชาวพฤษภหลังจากเผชิญความเหน็ดเหนื่อยจากภายนอกค่ะ ให้เวลากับการผ่อนคลายประสาทสัมผัสค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่ให้ความสัมพันธ์กับความสำคัญกับประสบการณ์ทางกาย การปรนนิบัติตัวเองด้วยกิจกรรมที่ผ่อนคลายประสาทสัมผัส จะช่วยฟื้นฟูพลังงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแช่น้ำอุ่นในอ่างอาบน้ำนะคะ ฟังเพลงไพเราะที่ชอบ ดื่มไวน์หรือว่าชาร้อนถ้วยโปรด ทานอาหารที่อร่อยถูกใจ ห่มตัวเองด้วยผ้าห่มนุ่มๆนะคะ นั่งบนโซฟาสบายๆ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้ชาวพฤษภได้ดื่มด่ำกับความสุขเล็กๆ และคลายความตึงเครียดสะสมลงได้ค่ะ การนวดผ่อนคลายหรือไปสปาก็เป็นอีกทางเลือกที่เข้ากับชาวราศีนี้ เพราะช่วยผ่อนคลายทั้งกล้ามเนื้อและจิตใจไปพร้อมๆกันค่ะ เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ในเมื่อเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ การได้ออกไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยจะช่วยปรับพลังงานของชาวพฤษภอย่างมากค่ะ ลองหาเวลาทำสวนหรือปลูกต้นไม้นะคะ การได้เอาเท้าสัมผัสดินเนี่ยหรือว่าการไปทะเลนะคะ การปลูกต้นไม้นะคะ จะทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกสงบแล้วก็เติมเต็มนะคะ เหมือนมีพลังของโลกหล่อเลี้ยงใจนั่นเองนะคะ หรือว่าการออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ สูดอากาศบริสุทธิ์ชมนกชมไม้นะคะ ฟังเสียงลมพัดใบไม้ ก็จะช่วยรีเซ็ตจิตใจที่เหนื่อยล้าให้สดชื่นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ หากเป็นไปได้นะคะ การจัดทริปสั้นๆที่สัมผัสธรรมชาติ เช่น เดินเขาปิกนิกหรือไปทะเลก็จะดีค่ะ เพราะว่าชาวพฤษภเนี่ยจะรู้สึกเชื่อมโยงตัวเองและผ่อนคลายสุดๆ เมื่อได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามค่ะ อาหารที่เหมาะกับชาวพฤษภนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่เป็นธาตุดินนะคะ อะไรก็ตามที่ปลูกขึ้นมาจากดินนะคะ ผักใบเขียวนะคะ หรือว่าอาหารประเภท รากต่างๆนะคะ อย่างเช่น แครอทนะคะ มันฝรั่งนะคะ หัวไชเท้านะคะ หรือว่าการดื่มชานะคะ ก็จะ ค่อนข้างเหมาะกับคนธาตุดินแบบราศีพฤษภนะคะ รวมไปถึงการใช้สปาหินภูเขาไฟนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับหินดินทรายนะคะ การขัดตัวด้วยเกลือธรรมชาติ ก็จะเหมาะกับการดูแลตัวเองแบบพฤษภเช่นกันค่ะ การรักษากิจวัตรที่สมดุลค่ะ ชาวราศีพฤษภได้ประโยชน์จากชีวิตที่มีระเบียบแบบแผนแล้วก็ไม่เร่งรีบค่ะ ดังนั้นการจัดตารางชีวิตให้มีช่วงเวลาพักผ่อนเพียงพอนะคะ และทำกิจกรรมที่ตัวเองรักเป็นประจำเนี่ย จะช่วยให้ชาวพฤษภรู้สึกมั่นคงและไม่เครียดจนเกินไปค่ะ เช่นการพยายามเข้านอนและตื่นนอนเวลาใกล้เคียงกันทุกวันนะคะ เพื่อให้ร่างกายพักผ่อนเต็มที่ค่ะ ชาวพฤษภหลายคนถ้าอดนอนแล้วจะหงุดหงิดได้ง่าย เพราะว่าร่างกายเนี่ยไวต่อความไม่สบายค่ะ หรือว่าอาจจะมีการจัดวันชิลๆนะคะ สัปดาห์ละ1วันให้ตัวเองเนี่ยได้พักจากงานบ้านนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมที่ชอบช้าๆนะคะ อย่างเช่น การอ่านหนังสือ การทำอาหารทานเองนะคะ การฟังเพลง ชมภาพยนตร์ต่างๆค่ะ ความสม่ำเสมอในการดูแลตนเองเนี่ยจะช่วยให้ชาวพฤษภได้เติมพลังทางกายและใจได้อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วพวกเขาจะพร้อมรับมือกับงานหรือว่าคนที่ต้องเจอในชีวิตประจำวันด้วยความใจเย็นมากขึ้นค่ะ เรื่องสำคัญที่สุดในการดูแลตัวเองสำหรับชาวพฤษภนะคะ คือการชาร์จแบตค่ะ การที่เราหาเวลาไปในที่ที่เราสบายใจแล้วก็คอมฟอร์ตนะคะ ไปในที่ที่มีความสงบสบายนะคะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกดีทางกายใจนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงความวุ่นวายนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่หักโหมจนเกินไปนะคะ มันจะช่วยให้ชาวพฤษภเนี่ยค่อยๆปรับสมดุลทางพลังกลับคืนมาค่ะ เมื่อพวกเขาได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเอง สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากพลังงานของชาวราศีพฤษภ ไม่ว่าจะเกิดราศีพฤษภหรือไม่ ทุกคนสามารถนำบทเรียนจากพลังงานของราศีนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ค่ะ เพราะคุณสมบัติหลายอย่างของชาวราศีพฤษภเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่เสริมสร้างความมั่นคงและความสุขระยะยาวในชีวิตของคนเราค่ะ ความอดทนและความเพียรพยายาม ราศีพฤษภเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ และพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในที่สุด พวกเราทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะอดทน รอคอยจังหวะที่เหมาะสม ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และมีความเพียรพยายามแบบชาวพฤษภได้ค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว การทำอะไรก็ตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใจเย็นเนี่ย มันมักจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ มากกว่าความสำเร็จที่ฉาบฉวยเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนั่นเองค่ะ การเห็นคุณค่าในความสุขเล็กๆ และความงามรอบตัว ชาวพฤษภขึ้นชื่อว่าชอบดื่มด่ำกับประสบการณ์ดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการลิ้มรสอาหารอร่อย ฟังเพลงไพเราะ ชื่นชมกับงานศิลปะ หรือใช้เวลาพักผ่อนในสถานที่สวยงาม สิ่งเหล่านี้สอนให้เรารู้จักการอยู่กับปัจจุบัน และมองเห็นความสุขในรายละเอียดเล็กน้อยของชีวิตประจำวัน การหยุดพักเพื่อชื่นชมพระอาทิตย์ตกดิน ดมกลิ่นหอมของดอกไม้ หรือใช้เวลากับงานอดิเรกศิลปะที่ชอบ จะช่วยเติมเต็มชีวิตเราและลดความเครียดลงได้มากค่ะ พลังงานของพฤษภกระตุ้นให้เราไม่ลืมที่จะมีความสุขกับสิ่งง่ายๆรอบๆตัว แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับความเร่งรีบและวุ่นวายค่ะ ความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ หนึ่งในบทเรียนสำคัญจากราศีพฤษภคือการสร้างชีวิตที่มีรากฐานมั่นคง และการเป็นผู้ที่ผู้อื่นไว้ใจได้ค่ะ ชาวพฤษภเป็นหลักให้คนรอบข้างพึ่งพาได้ในยามวิกฤต เพราะพวกเขามีสติหนักแน่นเมื่อเผชิญกับความโกลาหล เราจึงควรเรียนรู้นะคะที่จะพัฒนาตัวเองให้มีความเสมอต้นเสมอปลาย พึ่งพาได้ และรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ ความซื่อสัตย์และจริงใจในความสัมพันธ์ ราศีพฤษภยังสอนเรื่องความซื่อสัตย์ภักดีค่ะ เพราะว่าเมื่อชาวราศีพฤษภรักหรือผูกพันกับใคร พวกเขามักจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างและสนับสนุนคนนั้นอย่างเต็มที่ค่ะ นี่เป็นบทเรียนให้เราเห็นถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับคนรัก ครอบครัว หรือมิตรสหาย หากเราปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความจริงใจ และอยู่เคียงข้างเขาในทุกสถานการณ์อย่างที่ชาวพฤษภทำ เราก็จะได้รับความรักและความเชื่อใจตอบแทน สายสัมพันธ์ก็จะยั่งยืนแน่นแฟ้นนะคะ สังคมในทุกระดับต้องการคนที่ไว้ใจได้แล้วก็จริงใจค่ะ ดังนั้นการนำคุณสมบัตินี้ของพฤษภมา เราก็จะช่วยให้เราได้สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีความหมายมากขึ้นค่ะ โดยสรุปนะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภสอนให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าของความนิ่งสงบและความสม่ำเสมอ ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอย่างอดทน การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความสุข หรือการรักใครอย่างจริงใจและมั่นคง คุณสมบัติเหล่านี้เปรียบเสมือนพลังพื้นฐาน ที่ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ยังมีความหมายค่ะ การเรียนรู้จากชาวพฤษภจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีรากฐานที่แข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคง่ายๆ และรู้จักสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองในทุกๆวัน ซึ่งทั้งหมดนี้จะส่งผลให้ชีวิตของเราสงบ แล้วก็มีการเติมเต็มมากขึ้นในระยะยาวค่ะ หวังว่าเสียงของพฤษภในวันนี้จะพาคุณกลับมาใกล้ตัวเองอีกนิด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะความมั่นคงที่แท้จริง คือการอยู่กับตัวเอง แล้วก็ฟังเสียงของตัวเองค่ะ ขอบคุณนะคะที่มานั่งฟังเสียงของจักรวาลด้วยกันในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในตอนนี้นะคะ มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรัก แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าเมื่อจักรวาลส่งเสียงกระซิบอีกครั้ง สวัสดีค่ะ